ມາກະໄລຕະປູນີ້. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ພົບກັບຕິມກັບ Alex ອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາกินข้าวสวยทุกคน ตำบักหุ่ง ແລ້ວກະมีปูนี่ มีอันนึ่งปูเนาะ ทอดปูบ่เนาะ แล้วกะมีจะมันเลย ผักมากับ มากินข้าวสวยนำกัน กินกับตำ ເອົາເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່.
เทใส่เลยปะ มา เอาปูเทใส่แบบนี้เลยทุกคน นี่ มา หักเอา มา
ມື້ນີ້ຂໍບໍ່ກິນເຂົ້າ ອີ່ມເຂົ້າລະ.
ຕົວປູນ້ອຍ.
ມາເດີທຸກຄົນ ກິນປູເດີ.
ຫອມເລີຍຕົວປູເນາະ. ເອົາກາງນັ້ນ.
กินข้าวกับตำบักหุ่ง แซ่บ.
ຕຳບັກຫຸ່ງນີ້ມັກແຮງທຸกคน กินทุกคาบก็ได้ ตัวปูตัวนี้มันจักมาเนี่ยทุกคน ມາกะไลตะปูเนี่ย
ที่จริงแล้วปูกินดิบจึงหอม ในคนละรสชาติ
ໝາກກະຖິນ. ຕົວປູ ປູນາ ປູບ້านเฮา น้อยหอม.
แซ่บ.
ช่วงนี้เมนูตำต่อด้วยเนาะ
มักกินตำ หอม
ทุกคน ปูนี่ เฮาอยากเฮ็ดมันไปต้ม ต้มใส่เกลือนัวแล้วเอาออกมา แล้วเอามาอบตึ้ม อบแล้วทาน้ำมันหน่อยหนึ่ง จะหอมแซ่บทุกคน มื้อนี้มีเฮ็ด หอมขนาดเลย
กรอบดี
คือแซ่บนำหุ่งเนาะ บ่เผ็ดหลายเนาะ
พอดีแซ่บ แซ่บหลาย อันนี้พอดี
พอดีคักเลย แซ่บ ພໍ ພໍແລ້ວ ພໍກິນປູອອກ.
กรอบ แซ่บบ่แซ่บ ฟังเสียงยำก็ฮู้เนาะ กรอบ กรอบ
ໝາກກະຖິນທຸກຄົນ ກັບນີ້ເຂົ້າກັນ ແຕ່ວ່າກິນນະຕ້ອງໄປອະນາໄມປາກ ອະນາໄມປາກກ່ອນນະ ເພາະວ່າລົດມັນຈະມີກິ່ນເໝັນອ່ອນໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າແຊບ. ໂອ້ ຄັກທຸກຄົນ ໂຕປູ ໂຕປູກຳລັງອັນ ຊ່ວງເຂົາເຈົ້າກຳລັງກ່ຽວເຂົ້ານີ້ມັນດີ.
<laughs> ມັນນຳທ່ານ້ຳມັນ.
ບໍ່ ຕັ້ງມັນຊ່ວງນີ້ ຄັນວ່າຊ່ວງທີ່ມັນເກີດລູກ ຊ່ວງເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ນະ ມັນຈະບໍ່ມັນແລ້ວ.
ໂອ້ ກອບໆເລີຍ.
แซ่บหลายทุกคน อิ่มเลย บ่ มีแต่เมนูเด็ดๆ ให้กับพี่น้องเบิ่ง เอาบ่
อิ่ม
จ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ อาหารก็พอดีหมดเนาะ อย่าลืมเนาะ ฝากติดตามพวกเฮาแด่ บ่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Alex Tim Family หรือว่าทางช่อง YouTube เนาะ Tim Family Alex Tim Family เช่นเดียวกันเนาะ ฝากติดตามเฮาสองคนนี่เด้อ สบายดี
สบายดี